เรื่องของคุณหมอเกศกมลแพทย์หญิงเกศกมลนะฮะ
ค่ะ
ก็ล่าสุดเองก็มีการยืนยันนะครับว่าที่ประชุมคณะแพทยสภานะฮะมีการกล่าวโทษนะครับหมอเกศผิดพรบวิชาชีพครับส่งอนุกรรมการจริยธรรมพิจารณาเรื่องนี้ต่อครับ
เรียกว่า โอ้โห กระหน่ำ summer sale นะสำหรับหมอเกศตอนนี้นะคะ
ครับ
เห็นบอกว่าเพจเปลี่ยนไปแล้วเอาด็อกเตอร์ออกบ้างอะไรออกบ้าง ล่าสุดยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ
ครับ
รายงานล่าสุดนะคะที่ประชุมกรรมการแพทยสภานะคะ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมขออภัยค่ะ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เอง ได้มีการหยิบยกประเด็นนะคะ เรื่องของคุณสมบัติแพทย์หญิง แพทย์หญิงเกศกมลนะคะ เปลี่ยนสมัยหรือว่าหมอเกศเนี่ย สวกลุ่ม สิบเก้า ที่ประกอบอาชีพนะคะ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระ กรณีการกรอกประวัติเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านผิวพรรณและความงามขึ้นมาพิจารณาค่ะ เนื่องจากเห็นว่าความเป็นที่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่ไม่มีการรับรอง โดยที่ประชุมนะ มีมติตั้งข้อกล่าวโทษเลยค่ะ แพทย์หญิงเกศกมลตามมาตรา สามสิบสอง วรรคสาม แห่งพระราชบัญญัติวิชาชีพ เวชกรรม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พร้อมมอบหมายให้เลขาธิการแพทยสภา ดำเนินการตามข้อบังคับแพทยสภา ว่าด้วยวิธีพิจารณาจริยธรรมผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับจากนี้จะมีการนำเรื่องทั้งหมดครับเข้าที่ประชุมของกรรมการแพทยสภาในวันที่ แปด สิงหาคมนี้ครับตามรอบการประชุมของกรรมการนะฮะซึ่งหากมีมติรับรองก็จะมีส่งเรื่องเข้าที่ประชุมอนุกรรมการจริยธรรมเพื่อเป็นการพิจารณาเรื่องนี้ต่อไปครับผม